สูตรชาดำเย็น สอง ลิตรต้นทุนแค่ ยี่สิบ บาทเอง เอาไปต่อยอดทำขายก็กำไรดีมากๆนะคะทุกคน เราจะใช้ชาแดงตรามือถุงสีแดง ห้าสิบ กรัมค่ะ ถ้าใครไม่มีเครื่องชั่ง พี่เจเทียบให้เป็นช้อนกินข้าวได้เท่ากับ เก้า ช้อนค่ะ ชั่งน้ำตาลทรายขาวมิตรผล สองร้อยแปดสิบ กรัม สูตรนี้จะกินกับน้ำแข็งหวานพอดี ถ้าชอบหวานน้อยลดน้ำตาลได้ค่ะ ใครไม่มีเครื่องชั่งเทียบให้เป็นช้อนกินข้าวได้ สิบแปด ช้อนนะ เทน้ำสะอาด สอง ลิตรลงไปในหม้อเลยค่ะ แล้วเราก็เทชาแดงลงไปในถุงกรองด้วยนะคะ เปิดไฟแรงนะ ให้น้ำเดือด เมื่อน้ำเดือดแล้วให้ลดไฟลงเป็นไฟอ่อน นำชาแดงลงไปแช่ ห้า นาทีค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าน้ำชาเริ่มเป็นสีส้มนะคะ เป็นสีของชาออกมา ใช้ทัพพีกดเบาๆช่วยให้ชาสกัดออกมาได้มากขึ้นค่ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อแช่เอาไว้อีก ห้า นาทีนะคะ เมื่อครบเวลาแล้วให้เรานำกากชาออกจากหม้อได้เลยค่ะ ในส่วนของกากชาให้เราเอาไปทิ้งได้เลยนะคะ ไม่นำไปใช้ต่อนะ นำถุงกรองชามาอีกอันนึงค่ะ กรองน้ำชาผ่านถุงกรองอีกครั้งหนึ่ง เพื่อความสะอาดนำถุงกรองออกเติมน้ำตาลทรายขาวลงไป ตอนนี้น้ำชาจะยังร้อนอยู่น้ำตาลทรายจะละลายง่ายค่ะ ให้เราใช้ทัพพีคนให้ทั่วเลยค่ะ จนน้ำตาลทรายละลายหมด เมื่อตักน้ำชาขึ้นมาดูแบบนี้จะต้องไม่มีเกล็ดน้ำตาลติดที่ทัพพีเลยนะคะ ปิดฝาพักไว้ให้เย็น ตัวชาดำเย็นนี้กินกับน้ำแข็งก็ชื่นใจค่ะ อร่อยมาก เก็บในตู้เย็นอยู่ได้ สี่ถึงห้า วันเลยนะคะ ลองเอาไปทำกินทำขายกันดูนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ